สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะพาดูรถค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาเอารถมาโชว์ เป็นรถแบบรถเก่าสมัยเอลวิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> คนที่มีกระตังเนาะชอบของเก่าสะสมของเก่าค่ะเพื่อนๆ หน้าร้อนทีเขาก็ออกมาโชว์อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่า คนที่มีกระตังน่ะเขามีรถก็จ่ายภาษีจ่ายอะไรขับไม่ขับก็ต้องจ่ายปกติค่ะ จ่ายค่าถนนจ่ายค่าประกัน จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างปกติตามที่รถวิ่งบนถนน ทั้งปีทั้งปีทั้งชาติ <laughs> ทั้งปีทั้งชาติ หน้าร้อนหน้าหนาว โอ้โหรถสวย เนอะ แผนกรถทั้งหลายก็ยืน อยู่ด้านหลังยายเพ็ญค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายเพ็ญก็มา ถ่ายเขาก็มองดู ยายเพ็ญถ่ายยายเพ็ญก็ไม่ได้ถามเขาหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเขาก็คงจะบอกเอง อู้ดูนี่สิคะเพื่อนๆ มีแต่รถแบบสมัยเก่า รถประเภทนี้นะคะเพื่อนๆยิ่งเก่าก็ยิ่งราคาแพงค่ะ เพราะว่า รถพวกนี้เขาออกมาแต่หน้าร้อนแล้วข้างในนี้เขาจะดูแลอย่างดี เขาไม่ค่อยขับหรอกค่ะ เวลาเขาจะขับเขาก็ขับโชว์ค่ะขับโชว์หน้าร้อน นั่งกินลมอะไรเงี้ย <laughs> โอ้รถ สมัยเอลวิสอยู่นะคะก่อนไมเคิลแจ็กสันนะคะ โอ้ขับโกโก้ค่ะเพื่อนๆ ผ่านมาเมื่อกี้เขาก็ไม่ว่าอะไรยายเพ็ญนะเห็นยายเพ็ญถ่ายอยู่ว่า โอ้โห <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายให้ เพื่อนๆดูคนที่เขาเป็นเจ้าของรถ สวยค่ะเพื่อนๆมะดีเขาก็ภูมิใจเนาะมีรถอย่างนี้ ส่วนมากก็จะมี เฉพาะผู้อายุสูงค่ะเพื่อนๆ เจ้าของเขาอยู่ที่นี่แหละค่ะเขาพวกนี้เขาจะ รู้จักกันเขาจะออกมา สังสรรค์หรือว่าพบปะสังสรรค์ กันปีละครั้งอู้ยดูรถคันนี้สิคะเพื่อนๆอู้ยรถเบ้อเร่อเลย รถอเมริกันรถเบ้อเร่อเลยโอ้โห แต่ยายเพ็ญน่ะไม่รู้จักยี่ห้อหรอกค่ะ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ ใหญ่จริงๆมันเบนนั่งกิน มันกินที่กินทางนะบนถนนน่ะ เจ้าของเขายืนคุยกัน เมื่อกี้นี้เห็นรถคันนี้วิ่งมาค่ะรถสีดำเนี่ยค่ะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วก็ประดับด้วยสีแดง เจ้าของก็เดินไปที่รถแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้โห รถใหญ่มากเลย สูงท่วมหัวฝรั่ง โอ้ย อันนี้สูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Det hadde jeg ikke forventa.
หนาว เขาจะขับอีกแล้วเหรอเนี่ย เขาจะขับเหรอเนี่ยสงสัยจะขับ ดูเขาขึ้นรถแล้วสงสัยจะขับค่ะเพื่อนๆ หรือว่าเขาไปนั่งในรถเฉยๆเพราะว่ามันหนาว <laughs> เขาก็มองยายเพ็ญอยู่นะ <laughs> ขับค่ะขับค่ะโอ้ฟังเสียงสิคะ ฟังเสียงมันเสียงแบบเสียงกระหึ่ม คันใหญ่มีแต่รถอเมริกันทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ไม่รู้มีแต่รถอเมริกันหรือเปล่านะคะเห็นมันเบนๆกว้างๆก็คิดว่าคงจะเป็นรถอเมริกันค่ะ โอ้โหดูเขาอะ ยังไงอะ <laughs> เขาเบ่งเครื่องใส่ <laughs> เอ้ย สงสัยเบ่งเครื่องใส่ยายเพ็ญละมั้ง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเบ่งเครื่องจีบสาวอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> มาด้านหลังค่ะเพราะว่าเดี๋ยวยายเพ็ญจะกลับแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะจะไปแล้วค่ะ เดินไปแล้วก็ถ่ายไปด้วยค่ะ คนแก่ๆนี่ดูเขามีคนมีกระตังนะเนี่ย เพราะว่าเขาปลดเกษียณแล้วเขาก็อยู่ของเขา ตามภาษาเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ